สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเลขเด่นข้างบนนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะฮะ งวดวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2563 ที่เข้านะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เข้าส่วนใหญ่ถ้าดูแนวโน้มนะครับ ที่ลูกศรสีแดงชี้นี่คือมันเข้าหลักอย่างนี้หลักหน่วยนะครับ เข้าหลักหน่วย เข้าหลักสิบหลักร้อย เข้าหลักหน่วย เข้าหลักสิบเข้าหลักสิบเข้าหลักหน่วยนะครับ ถ้าดูแนวโน้มแล้วมันเข้าหลักหน่วยได้หลักสิบมากกว่าหลักร้อยนะครับ ดังนั้นเราสามารถเอาสูตร ไปใช้ในการคำนวณหลักสิบหรือหลักหน่วยได้นะครับ พูดง่ายก็คือเลขเด่น 10 หน่วยบนนะครับ ก็คือใช้สูตรนี้นี่เองนะฮะ ผมใช้หลักหน่วย 10ร้อยพันหมื่น ใช้หลักหมื่นกับหลักร้อยนะครับ มาบวกกันนะฮะ ก็จะได้มาเป็นเลขเด่นตัวแรก แล้วก็หาตัวสำรองไว้อีกหนึ่งตัวนะครับ งวดวันที่ 16 นะครับ มันเข้าเลข 5 นะครับ นี่นะครับ 095 เลข 4 ไม่เข้านะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ 3 ตัวก็คือ 095 เข้าเลข 5 หลักหน่วยนะครับ ก็แสดงว่า แนวโน้มสูตรนี้ทิศทางมันคือหลักหน่วย เพราะว่านี่นะครับ เราดูเลขที่มันออกแล้วดูมันเข้าหลักอะไรนะครับ อย่างนี้นะครับ 1 เข้าหลักหน่วย2 7 เข้าหลัก 10 แล้วก็หลักร้อยแต่ผมไม่ได้เขียนไว้เพราะว่าผมตีเป็นหลักร้อยผมไม่คิดแล้วกันนะครับ เพราะมันเข้าแค่งวดเดียว แต่มันเข้า 10 หน่วย 10 หน่วย 10 หน่วยนะฮะ เลข 7 ตัวนี้เข้าหลักหน่วย เข้าหลัก 10 เข้าหลัก 10 เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยเห็นไหมครับทำไมถึงดูว่ามันน่าจะเป็นเอาไปใช้สูตรว่าน่าจะเป็นหลักหน่วย เพราะว่าดูแนวโน้มที่นี่นะฮะ อันบนสุดคืองวดปัจจุบันนะครับ เข้าหลักหน่วย งวดถัดย้อนลงไปก็หลักหน่วยนะครับ มันมีหลักหน่วยติดกัน 2 งวด เพราะฉะนั้นงวดถัดไปก็ควรจะเป็นหลักหน่วยนะครับ แต่เราก็อาจจะกันไว้เป็นหลัก 10 ก็ได้ครับ วิธีคิดสำหรับคนที่ชอบคิดสูตรนะครับ ก็ไม่ยากฮะเอาหลักหมื่นบวกหลักร้อยนะครับ อย่างนี้นะฮะ0บวก4ได้4ใช่ไหมครับ แล้วเดินต่ออีก1แต้ม หรือว่า4บวก1ได้5นะครับ4กับ5 7บวก9ได้16 16ก็คือ1 1 6ตัดเลข1ตัวหน้าทิ้งเอาเลข6ตัวสุดท้ายมาเป็นผลลัพธ์นะครับก็เป็น6แล้วก็เดินต่ออีก1แต้มเป็น7เข้าเลข6นะครับ อันนี้เลข7ไม่เข้า อันนี้8 4 8บวก4ได้12 12ก็เอาเลข2ตัวสุดท้ายมานะครับ เลข1ตัวหน้าตัดทิ้งไปนะครับ ได้2แล้วก็เดินต่ออีกแต้มเป็น3มันเข้าเลข3เข้าหลัก10นะครับ ในงวด938อันนี้8 2เป็น10 10ก็คือ1 0 1 0ก็ตัด1ทิ้งเหลือ0นะครับ เอา0มาใส่0แล้วก็1นะครับ อันนี้เข้าเลข0ที่หลัก10นะครับ อันนี้9บวก7ได้16 16ก็คือ6นะครับ6 7 7มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการดูวิธีการคิดนะครับ ใครชอบดูก็ไม่ต้องสนใจวิธีการคิดนะครับ ใครที่ชอบคิดก็ทั้งคิดทั้งดูเลยนะครับ แล้วก็ดูการวิเคราะห์นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าผมก็จะเอาสูตรนี้มาใช้ต่อนะฮะก็รบกวนแคปกันไว้ครับ คนที่ชอบคิดสูตร มันไม่ถึงกับแม่นมากตัวเดียวตัวเดียว แต่มันก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีให้แค่2เลขเท่านั้นนะครับ แต่ละงวด อย่างเช่นเนี่ยนะครับ ให้6 7ออก7ให้6 7ออก7ให้0 1ออก0ให้2 3ออก3ให้6 7เลขมันมี10ตัวนะครับ0ถึง9ตัดมาแค่เหลือ2เลขนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วครับ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีมากสูตรหนึ่งนะครับ คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมจะเอาสูตรดีๆมาลงแบบนี้นะฮะขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็สมาชิกที่เพิ่งกดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ